ไม่รู้นะคะว่าจะหัวเราะเป็นภาษาอะไรดีค่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆนะคะ YG ค่ะ ก็หาเรื่องให้ทัวร์ไปลง Official ตัวเองซะอย่างนั้นนะคะ เฮ้อก็ทำแต่ละเรื่องอะนะ เรื่องที่ควรจะโปรโมทค่ะ ก็ดันไม่โปรโมทค่ะ เรื่องที่ควรจะแถลงค่ะ ก็ดันไม่แถลงนะคะ แต่ดันเอา Account Official ของ BLACKPINK ค่ะ ใน Twitter นะคะ มาอวยยศให้กับนายทุนอย่าง CEO Binance ซะอย่างนั้นนะคะ ทัวร์ก็ลงไปเลยสิคะล่าสุดค่ะ BLACKPINK Official นะคะ ได้มีการออกมาอวยค่ะ ว่าเห็น CEO ของ Binance นะคะ มาโพสต์ค่ะ ว่าเขานั้นเป็น Blink นะคะ แถมยังมีการขอบคุณค่ะ แล้วก็บอกว่าเรากำลังมองถึงอนาคตนะคะ ที่กำลังค่ะจะได้ร่วมงานกันในวันข้างหน้านะคะ ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ทำข่าวไปแล้วนะคะว่า YG ค่ะ ได้มีการจับมือกันกับ Binance นะคะ จะสร้าง NFT ค่ะ แล้วก็เกม Metaverse นะคะ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับกลุ่มแฟนคลับค่ะ ได้เข้าไปเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ในเกมในภายภาคหน้าค่ะ โดยบอกว่านะคะ เพื่อที่จะให้แฟนคลับกับศิลปินเนี่ยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ เอาตรงๆนะคะ ฟังครั้งแรกก็แบบว่าอะไรกัน จะทำทุกๆอย่างนะที่ไม่ใช่งานเพลงเลยเหรอคะป้าโบ มาวันนี้ค่ะ Official ค่ะ ก็มาอวยนะคะ ให้กับ Binance อีกค่ะ งานนี้ค่ะ Blink ก็เลยจะไม่ทนค่ะ รถทัวร์ค่ะ ก็คว่ำลงกลางวงไปเลยสิคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ คอมเมนต์ต่างๆค่ะที่เกิดขึ้นค่ะ ก็มีการถามค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ย YG แกจะใช้ Official เนี่ยมาโปรโมทอะไรแบบนี้นะ หรือว่าบางคนค่ะก็มีการไปทวงถามนะข่าวเกี่ยวกับงานโซโล่ของพี่จีซูนะคะ เพราะว่าในตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าพอ Snowdrop จบเนี่ยก็จะมาพูดถึงงานโซโล่นะ แต่ล่าสุดเนี่ยก็คือเหตุการณ์มันก็ยังเงียบหายนะ ทุกๆอย่างก็ไม่มีการแถลงอะไรเพิ่มเติมเลยนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คือถ้าพูดง่ายๆค่ะ ทัวร์ไปลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปตามงานนะว่าเมื่อไหร่จะมีงานเพลงนะ เมื่อไหร่จะมีการ comeback ของ BLACKPINK อะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบๆกันเนาะถามอะไรไปเนี่ย YG ก็ไม่ตอบค่ะ แต่ดันเอา Official นะมาขอบคุณ CEO ของ ByteDance ซะอย่างนั้นนะคะ ก็เลยนะมีคอมเมนต์ค่ะบอกว่าYG เนี่ยเอาใจแต่นายทุนนะ ถึงกับมีการเอาฉากตบค่ะของพี่จีซูนะคะ มาจัดให้ซะเลยค่ะ แต่นั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า YG เนี่ยอ่านแล้วหรือยังนะคะ อ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะ ก็เห็นก็ยังทำนิ่งเฉยอีกตามเคยนั่นแหละค่ะ ก็นะ ก็มีความเคลื่อนไหวนะประมาณนี้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะ รู้สึกยังไงบ้างนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็นี่ค่ะเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ CEO ของ ByteDance ค่ะ เขาก็มาประกาศตัวเป็น Blink แล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า